เอาให้อึ้ง เทย่า นิโคล แฉสนั่น หญิงแพศยาจะตามเอาผัวเก่าฉันทุกคน เป็นประเด็นเดือดอีกรอบ เมื่อล่าสุดเทย่า นิโคล ได้ออกมาโพสต์ข้อความฟาดจัดหนัก แฉดาราหน้าเก๋ โดยข้อความดังกล่าวเผยว่า ไทม์ไลน์จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยออกมาพูดหรือชี้แจงใดๆ เพราะคิดว่ามันคือเรื่องในครอบครัว เราจะแก้ไขกับเฉพาะคนของเราเพื่อให้กระทบลูกให้น้อยที่สุด และตอบโต้ในเวที่ซอฟที่สุดแล้ว แต่ที่ผ่านมาการกระทำใดๆ ไม่เคยให้เกียรติและส่งผลต่อจิตใจมาโดยตลอด เรื่องมันมีอยู่ว่า หญิงแพศยาน้องในกลุ่มที่วันนี้เกิดเรื่องขึ้นบอกว่าไม่สนิท ทักและโทรมาว่าจะมาหาเรายังขอสามีเก่าอยู่เลยว่าน้องจะมาให้มาได้ไหม จนมาเจอกัน เราก็เอ็นดูแนะนำมันให้รู้จักกับสามีเก่าเรา หลังจากนั้นเราก็เห็นว่าไป follow IG กัน ฉันเห็นยังคิดว่าเออดี ได้รู้จักน้องในกลุ่ม และก็ไม่เคยเอะใจใดๆ ซึ่งเห็นเหตุการณ์ที่เจอครั้งแรกคือ 16 สิงหาคม 2566 จนกระทั่งเริ่มต้นประมาณกลางพฤษภาคม 2567 มีคนบอก เริ่มมีคนคอยสะกิดว่าสามีเก่าเรามีคนคุย และเป็นคนที่เรารู้จัก ตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะเป็นผู้หญิงแพทย์สยาคนนี้ จนในที่สุดเรื่องราวก็แดงขึ้น ชัดเจนจากภาพหลักฐานและพยานที่อยู่ตรงนั้น เปิดตัวแบบที่ไม่อาย ต่อหน้าคนที่เรารู้จักทั้งนั้น ไม่นึกคิดถึงผลที่จะตามมา และเมื่อข่าวกระจายอย่างรวดเร็ว เพราะรู้จักกันหมด คงเป็นเพราะข่าวของหญิงแพทย์สยา นี่จึงไม่แปลกใจที่ใครๆจะปากต่อปาก ตกใจกับความต่ำตมที่เอาได้แม้กระทั่งคนของพี่ เคยไปเที่ยวต่างจังหวัดกับลูกๆของเรา รู้ว่าตลอดว่าเรายังไม่เลิกกัน แต่เมื่อพอเหตุการณ์เกิดขึ้น เที่ยวไปพูดกับคนอื่นให้ตัวเองไม่ผิดกับเรื่องนี้ว่า เขาหย่ากันแล้วบ้างล่ะ เขาเลิกกันแล้วบ้างล่ะ ใช่ค่ะหย่ากันแล้วหย่ามา3 ปีแล้ว แต่ก็ยังคงอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยามาโดยตลอด โลกรู้แต่คือมึงไม่รู้ อยู่คนเดียวกันหรอ 5 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา ฉันยังสั่งทำเค้กเป่าเค้กให้สามีเก่าฉลองกันที่ร้าน เพื่อน ครอบครัว พี่น้องทุกคนมาร่วมยินดี ภาพถ่ายทุกอย่างมีหมด ลงสตอรี่คือไม่เห็น ไทม์ไลน์ที่ฉันยังคุยกับสามีเก่า แบบผัวเมียก็มี ก่อนที่จะมีปัญหาทะเลาะกัน ซึ่งก็ไม่ใช่ครั้งแรก ผู้ชายจะไปตอแหลยังไงก็คือเลว แต่ผู้หญิงแพศยา รู้ชีวิตเรามาตลอด ยังกล้ามาเอากับเขายังกล้าปากดีไม่มีสำนึกกับการกระทำชั่วๆที่เกิดขึ้น ฉันไม่ได้เลิกกันมาก่อนค่ะ ฉันเลิกหลังจากรู้ว่าหญิงแพศยามาเอากับสามี เพราะความสกปรกนี้ฉันเกินรับไหว ผ่านอะไรมา187ย่านน้ำไม่ไหวนะ หรือต่อไปจะหาเหตุผลให้ตัวเองไม่ผิด ต่อให้นะ ต่อให้เลิกกันเอาต่อหน้าทันทีได้หรอคะ จะเวไหนก็คือเฮียค่ะ และความพีคคือจะตามเอาผัวเก่าฉันทุกคนไม่ได้นะ คนต่อไปฉันต้องระวังเธอ นางแพศยา บอกเลยว่างานนี้ชาวเน็ตหูผึ่งกันเลยทีเดียว หากมีข้อมูลเพิ่มเติม ทางทีมงานเราจะรีบมาอัปเดตให้ค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ